จอยปาร์ตี้ เรียบร้อย
เนี่ยมึงว่า
ไปเลย โอ้โห
โอ้ยเหี้ยหน้าโหลดเป็นไง เหี้ยสีขาวจั๊วเลย
เออ
โอ้ไฟส่องมา
เชี่ยเกมอย่างแหลกอะ มีไฟฉาก
เออว่ะ
มีตะเกียงโอ้ปุ่ม
ตัวแล้ววะ
อะไร
โอ้วิ่งได้วิ่งได้
ใช่มันมันวิ่งได้เว้ย การวิ่งเหมือน the mimic เลย
สวัสดีครับ
คอเลยสิบหก cursed item เปิดมาเอาเลยเหรอ
เลย
เปิดมาเอาเลยเหรอโอ้โหเว้ย เก็บของอะอะไร curse วะไม่เข้าใจเลย อ๋อนี่ไง เข้าห้องน่าจะเข้าห้องแอบได้ดูทรงแล้ว คีย์สอง อีนี่คีย์สาม
Hello.
ว้า เอ้ยกระตุกเลยเว้ยก็ไปเล่น เหี้ย ไม่ปลอดภัย ใช่ใช่เราไปเรื่อยๆก็ดี เราไปเรื่อยๆ หาของอะมันจะแบบตามพื้น โอ้ยเออที่ทางทางหลบกับทางนั้นมันโคตรโคตรใกล้อะ มันต้องอยู่ประมาณนี้มันจะอยู่รอดอะไม่ก็ซ่อนห้อง คือเข้าไปแล้วก็มั่นใจว่าต้องรอดอะ คีย์หนึ่งแล้วมาคีย์สองทำเหี้ยอะไรวะเหี้ยเฉียงคอเลยโอ้เปิดมาไม่ยากเลยวะ อีเอ็ด ไม่ไม่ไม่คือตาย เออ มึงตอนแรกจะพูดอยู่เลยเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้สองไม่พูดทำไมวะแล้วพูดทำไมคอเลย ไอ้เหี้ยตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ย มีเหี้ยนี่โอ้โหอีเวนคีย์สองไม่อยู่ฝั่งเลย อันนี้อะไรคีย์หนึ่งโอ้ตรงนี้มึงไม่มีที่แอบเลยเหี้ย เอาพุ่ม ตัวเฉียงคอ คีย์หนึ่งอยู่ตรงฝั่งฝั่งขวาห้องห้องคีย์สองอยู่ฝั่งขวาเหมือนกัน กูกูจะเฉินคอไหม ต้องต้องเก็บต้องเก็บคีย์สองไปห้องนู้นเลย ไม่ต้องเข้าไปข้างในนู่นเลย โอ้ย เหี้ยอ่ะอุ้ยยากว่ะ ไม่ได้ง่ายหรอ โอ้ยคีย์สองอยู่ฝั่งซ้ายคีย์หนึ่งอยู่ฝั่งขวามันจะมีทางเข้าให้เข้าอีกเข้าลึกเลย โอ้ย แม่งทำเพลงใส่กูเลย โอ้โห นี่ง่ายไม่มี มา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 กูมึงเอาเลย คีย์หนึ่งคีย์หนึ่งอยู่ฝั่งนี้มึงอ้อมมึงก็อ้อมระวัง เออ มาฝั่งมึง เออมาเลยมาให้ไวเลยมาให้ไวเลยกูจะเข้ากูจะไปฝั่งนึง เออจะเก็บมาแล้วเนี่ยเราจะเปิดประตู เรียบร้อยห้องเปิด ตรงนี้มีคาตานะ ฮะ กูถือดาบด้วยเหรอเนี่ยเอาทำเหี้ยอะไรวะ เอานี่คือเอาคนนี้เขาได้เหรอเอา อันนี้ power box กูก่อนจะอะไร power ไม่รู้อะ มีมีคาตานะให้เก็บ คืออะไรวะเนี่ยกูไม่เข้าใจตอนนี้ตอนนี้ไม่มีความสับสนในหัวกู เออ ตรงไหนวะ นู่นไงอยู่ทางเองเลย ผีสี่โอ้โหเยี่ยมมีหลายกุญแจจังวะ คีย์สามอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ว่าแต่ว่าเวลาผีมันเดินวนครบรอบแล้วมันจะไอ้นั่นเลย มันมันจะมันจะความหมายตรงกลาง
เออคาถาทำไม่ได้
นั่นน่ะสิ กูจบกูจบที่ชีวิตแล้วเหี้ย กูไม่คีย์สาม
ไม่ไหว
ไม่รู้ว่าน่าจะเอาถวายมั้ง
เออเจอเออไหวไหว
ถวายเหรอ เออ
ใช่ใช่เพื่อน
มาเก็บไปก่อนเลยที่กูตัวที่เฉินคอ
ต่อละขายเสียง
ใช่
ก็เลยจะมีห้องตรงตรงกลาง
ไอ้ตรงกลางเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวกูนั่นให้กูเช็คกูดูแล้วเราให้ผีอยู่นู่นผีผีกำลังไปฝั่งมึงอะมันจะมีห้องแอบอยู่แอบห้องก่อนมีสองห้อง มันเป็นผีผีมากูมากูตรงกลาง
อะไร
เอาเหรอ
เดี๋ยวเก็บอะไรเลยเรื่องห้องถวายจริงอะ
โอเคโอเคเราจะเย็น ตรงตรงตรงกลางอะมีมีกุญแจสาม
ผีผีผีอยู่อยู่ทำ
อยู่ทำเหรอกูวิ่งไปไม่น่าทันกูดูตรงเอ้ามีของ
ไม่อยู่เลย เฮ้ยไม่ห่วง
โอ้โหเชี่ยเอ้ยมาเกิดเหี้ยอะไรกับกูวะ
ผีหัวโล้น
เฮียผีเพิ่มอีกหนึ่งตัว คาตานะสอง
ใช่ใช่มันจะเดิน
คาตานะสองคาตานะสองอยู่ห้องกุญแจสาม โอ้ยเฮีย Sometimes I want can her หน่อยคำ
เฮ้ยไม่ไป ไม่ระวังเลย
โอเคโอเคกูจะระวังตัว
เดี๋ยวให้กูหาอะไรวะเนี่ย
ผีมาเพิ่มอีกเหรอเนี่ย ขนาดนี้แล้ว
ตัวตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เฮียแม่งขาดอีกสองอัน เอ้าฟึบ เก็บ มี คาตานะสาม มีกระดาษ
ว่าทำอะไรวะ
เออ
เอาผีหายดิ
ทั้งในตัวกูตอนเนี้ยฮะ
อาใจ ผีหาย
นี่ไงผีหายแม่งเดินออกมาเลยเนี่ย
คาตานะสองอยู่ไหน
คาตานะสองอยู่ห้องกุญแจสามเลย
อันนี้กุญแจหนึ่ง
เออใช่
อ๋อในห้องหลบเหรอ
Feeling paranoid กูวิ่งไปแล้วคาตานะหนึ่งอยู่นู่น
โอเคมันมีห้องหลบอยู่
เดี๋ยวมานี่โอเค
กูเข้าใจ
ตอนนี้กูมีหนึ่งสองสามนะที่อยู่ในตัวกูเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ตายตายหนึ่งทีก็เรียบร้อย ใช่แต่อีกขออีกอันหนึ่งแม่งอยู่ไหนวะ
สู้กับผีไว้นี่ เฮ้ยนี่วางดาบตรงนี้
วางดับตรงไหน
เฮ้ยกูวางแล้วสี่อัน
อ๋อก็เรามี
เฮ้ยประตู
ก็เรามีอยู่แล้วไง
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเก็บเอง
อิช
อันสุดท้ายอยู่นี่กูเก็บแล้ว
เรียบร้อย Open Open Open
ตัวอะไรมา
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูปิดประตูแม่งเลย
คืออะไรอ่ะ
ในที่สุด
โอเค
เอาอย่างน้อยเราก็ยังผ่านเว้ย
เอาเว้ยเอาเว้ย
แบบแม่งก็สวยอยู่นะเว้ย ทำไมทางมันต้องไปอย่างนี้อีกแล้ววะ
ไล่กูแน่
เดินมาคือมึงจะไม่เสียบรรยากาศเลยเหรอวะ
โอ้ยเชี่ยแรกเลย พวกอยู่ข้างหลัง
ดอน
มึงอย่ามองข้างหลังนะ
ทำไมวะ
มันนะแน่
ไม่รู้ว่าของกูมันลื่น
สวัสดีใคร
I'm here here just flying my at work โอ้ย Be careful so
เชี่ย
so wonder who is you Anyway you need to find room find room หาห้อง
มองหาห้องที่มีสายไฟ
ลุก ก็คือเราก็ต้องหาหาเหมือนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งมาทำลายอีมาแผ่นไม้อีก โอ้โห เฮีย
เออ
ไม่มีแมปให้กูดูด้วยแล้วกูจะ sketch map ดูยังไงวะเนี่ย
จริง เอออันนี้แผ่นไม้เหรอ โอ้แล้วยังใหญ่อ่ะ เฮ้ย
ผีมันตามกูผีพี่โอ้โหย กูวิ่งก่อนมันยังไม่รอดอ่ะ
เกมมึงบั๊กมั้ยเนี่ย
กูเจอแล้วไอ้เหี้ยโคตรใกล้
ใช่เหรอ
เออ กูเจอแล้ว
เจอยังไงวะ
มึงเห็นไอ้ตรงแรกที่เราออกมาได้ปะมึงจำได้ปะ ตรงแรกที่เราออกมา
เออจำได้
มันจะมีทางเข้าอยู่ตรงอี อีอันหนึ่งอะนั่นอะ ตรงนั้นเลย ฮะ
แต่ว่า
อ้าวหาคาตานะอีกแล้วพวก
อ๋อนี่เจอแล้วหนึ่งอัน
เออก็เล่นเหมือนเดิมอะมึงเก็บมาเลยก็ได้เดี๋ยว ไม่รู้ว่ากูสามารถกดวางได้ปะวะ ไม่ได้วะกูต้องไปเก็บ กูจะเหลี่ยมไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้เหลี่ยมไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เก็บ เก็บแล้วก็มาวางเก็บแล้วก็มาวาง
ต้องฝึกอ่ะ
สาม
ปอนใหม่แล้วเว้ยเลย
โอ
เฮ้ยตกใจแม่ง
โอเคกูจะ กูจะไม่เอากูจะไม่เก็บรวดเดียวแล้วเก็บรวดเดียวไม่น่ารอด สล็อตสาม
หนึ่งกับสามอ่ะ
สล็อตสามใส่ไปแล้ว
โอเคโอเค เหลือ
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่ห้า หนึ่งสองสี่ห้าแค่นั้นเลย
เดี๋ยวเอาหนึ่งไปใส่ให้
เออมาเลย เดี๋ยวกูขอหาจุดต้นกำเนิดก่อน
เนี่ยกูมาบัว เออใส่หนึ่งเว้ยใส่หนึ่ง หนึ่งใส่ไหนไอ้ไอ้
หนึ่งหนึ่งก็ใส่ใส่สล็อตหนึ่งเลยมันจะมีบอกอยู่
ขาดขาดอะไรวะขาดสองกับสี่แล้วก็ห้า
สองสี่ห้า โอเค โอ้ย
ตัวจับ เออเจอห้าเจอห้า
เจอห้าอีกเจอห้ากูเจอสี่
ขาดหกขาดหก
หกหกใส่แล้ว
หกใส่แล้ว
หกใส่แล้วเหลือสอง เราเราแค่โง่หาแฉลงไม่เจอเองเว้ย
เออเออเออ
เนี่ยเหลือสอง
ขาดสอง
สองอยู่ไหนวะ
เออนั่นดิ
ไอ้
มึงว่าวิ่งไปเจอปะ
ไม่รู้อ่ะกูวิ่งไป
อยู่ข้างหน้าเลย
วิ่งมาอีกฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวไหม
ตรงนี้เก็บไปแล้ว
สาดแม่งวิ่งมาเลย
ฮึ
เหาะเหินเดินอากาศ
บินมาเลยเนี่ยมันบินมาหากูแล้ว กูเจอสองแล้วพวก แต่กูแต่กูไม่น่ารอด
เออมามึงวิ่งไป
กูดูทรงแล้ว เอารอด รอดเหรอกูรอดเหรอ เอารอดเฉย กูเก็บ stamina เลย กู
สอง
กูเจอสองแล้ว
ดีสอง ดีมึงไปไหนอะ ไม่เดี๋ยวมึงตายเลย มึงวิ่งไปไหนมึงอะ ที่มีรอบผีเนี่ย
มาอยู่ดีผีแม่งก็วาร์ปหายเฮีย วิ่ง ครบ
ว่างว่างว่าง
โอ้ย
สวย
แล้วไงต่อ
ห้องอยู่ขวามือ
อ๋อไอห้องน้ำเหรอ ไปก็วิ่งไปเลย
เออ
เพราะว่าเราไม่ต้องหาของมาใส่
มึงว่าเจอปะ
กูว่าน่าจะเจอ
เออ
เนี่ยเฮ้ยเฮีย
เนี่ยเปิด
ช้อปปี้ขึ้นเด้งเลยเฮีย
เหี้ย
วิ่ง
เอ้า
แล้วนี่คืออะไร ฮะ
อะไรวะ
เบรก ฮะ ฮะ เบรก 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 เบรกยังไงวะ
คือ
กูไม่รู้ กูบอกเลยกูไม่รู้
แล้วไง
อ๋อ มันมีโซ่ให้ดึงอ๋อ มันมีโซ่อยู่ โซ่คือสนิมเหรอ
เออ
โซ่คือสนิม ดึงตึงแขนน่ะเหรอ ถ้างั้นก็คนละมุมไปเลย เรียบร้อย
ออกแล้วออกแล้ว
จบแล้วเหรอ
เออ achievement ขึ้นอ่ะ
เออ เยส เฮ้ย กูว่าถ้าเกิดเราเล่นอันนี้ในหมดในแม่กูว่าเราน่าจะพอมีสิทธิ์ผ่านอยู่
ช่วย
มันไม่ได้ยาว